คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับรถ Altis เข้าใหม่ฉายาของเขาถึกอึดทน คันนี้เป็นโฉม All New ค่ะ 1.6G ปี 2021 ค่ะ คันนี้ผ่อนสบายๆนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่ก่อนอื่นเลยจะบอกว่าช่วงนี้รถเข้าใหม่มาเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถครอบครัวค่ะพี่ๆค่ะแต่ในคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเก๋งขนาดกลางกันนะคะฉายาของเขาเนี่ยจะบอกว่าถึกอึดทนอะไหล่หาง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นรถ best seller นะคะที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลย จะบอกว่าถ้านึกถึงรถรุ่นนี้ต้องนึกถึงที่เพชรยนต์เท่านั้นค่ะนะคะ จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้นะ แต่จะบอกว่ารถรุ่นอื่นก็ขายดีนะ แต่ best seller จะเป็นรุ่นนี้ค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Corolla Altis ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโฉม All New นะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2021 และจะบอกว่าสีนี้สีสวยมากนะ สีสวยมาก นานๆนะ จะมีเข้ามาไม่กี่คันนะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ ปี 2021 ปี 2021 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงอยู่ที่ประมาณ 8,800 อตีไป 9,000 พี่ๆค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็ม ฟรีดาวได้อยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ ให้กับทางเพชรยนต์ค่ะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดกับรถสวยๆนะคะ ที่เข้ามาให้ได้ติดตามกัน เอาละค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเริ่มดูกันนะคะ รับชมตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนมาเริ่มไฟหน้ากันค่ะนะคะ คันนี้นะคะ ไฟหน้าเดิม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ได้กระจังหน้าโครเมียมค่ะ โลโก้อวบๆอ้วนๆนะคะ อยู่ตรงกลาง และตัวช่องดักลมค่ะ ตัวนี้นะคะ จะได้เป็นสีดำนะ ได้เป็นสีดำ ไฟหน้าไฟเดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ อันนี้คือรถเข้าใหม่ น้ำหนึ่งขอบอกก่อนนะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพ จะบอกว่าอันนี้ ล้างหรือเปล่ายังไม่ได้ล้าง เพราะถ้าดูใกล้ๆยังเห็นคราบ จะบอกว่าคันนี้คือให้มองดูไกลๆสภาพสวยมาก สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมดาค่ะพี่ๆขานะคะ ด้านข้างนะคะ สันเหลี่ยมคมเดิมสวย กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนะคะ คันนี้และในส่วนของยางนะคะ ในแม็กอันเนี้ยให้ดูใกล้ๆนะแม็กเดิมของเขานะ ยางนะคะ ได้เป็นยางโยโกฮาม่าซีรีส์ยาง 205/55 R16 แม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ ยางปี 23 ของเราเนี่ยถ้ายางมีแตกลายงาหรือว่าไม่มีดอกยางแล้วเรามีการเปลี่ยนให้นะคะ ซุ้มล้อเดิมสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อนะคะ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งรถเข้าใหม่ อันนี้คือสภาพเดิมนะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะนะคะเอามาดูภายในสักนิดหนึ่งค่ะ รุ่นนี้นะคะ นี่ให้ดูภายในได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตอัลติสเนี่ยนะคะ พวกโฉม All New เนี่ยเริ่มทำแบบทรงสปอร์ตเข้ามาเยอะเลยนะในคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถดีกว่า ให้ดูรถสภาพเข้าใหม่ค่ะ ให้ดูพวกรอย ด้านข้างนะคะ พวกตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไข นี่การันตีสภาพเดิม คลิปนี้น้ำหนึ่งพามาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถดีกว่า พี่ๆคะอยากให้มั่นใจนะว่ารถทุกคันของทางเพชรยนต์ที่เรานำเข้ามาเนี่ยสภาพปี 2021 นี่เห็นไหมนะคะ เป็นปีของปีรถ เพราะรุ่นนี้เป็นตัว 1.6G ปี 2021 ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขค่ะพี่ๆคะนะคะ รอยเมคอัพเนี่ยจะบอกว่าบางท่านเนี่ยที่แบบว่าชอบให้ดึงตรงนี้ใช่ไหมดูง่ายๆเลยพี่ ถ้าตรงนี้โดน ตรงนี้ก็ต้องโดนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ไม่มีสภาพเดิมสวยค่ะนะคะ การันตีสภาพตัวรถนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างไหม มาดูด้านหลังกันบ้างไหม นี่ค่ะ ให้ดูประตูด้านหลังนะคะ พาดูโครงสร้างรถดีกว่านะในคลิปนี้ คันนี้สีสวยเขาเรียกว่าสีเทา สีเทาที่มันอมเขาเรียกว่าอะไรอมฟ้านิดๆนะคะ นี่ กระจกเดิมรอบคันและดูแม็กด้านหลังสิ แม็กด้านหลังไม่มีรอยครูดนี่เห็นไหมแต่ว่าถ้ามีมาเรามีการเก็บงานปรับสภาพให้นะคะอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ไฟเดิมนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ สามารถเปิดขึ้นได้ ว้าว ด้านหลังกว้างมากๆ เก็บสัมภาระได้เยอะค่ะนะคะ ตัวอัลติสตัวนี้เป็นรถเก๋งที่แบบนั่งเดินทางไกล นั่งไม่เมื่อยค่ะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็อะไหล่หาง่ายด้วยนะคะ ใครที่แบบมองหารถที่แบบว่าหาที่ซ่อมได้ง่าย ศูนย์บริการมีเยอะ อะไหล่หาง่าย ไม่พลาดค่ะนะคะ นี่ภายในกว้างมากๆ พวกคานด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะนะคะ แล้วก็ตัว ระบบไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ กระจกเดิม ด้านท้าย ไฟท้ายก็ได้ไฟท้ายเดิมนะคะ พวกร่องน้ำต่างๆ รอยเมคอาร์ตเดิมสวยเลยค่ะ พี่ๆค่ะ และคันนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาด้วย เซ็นเซอร์ถอยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะเวลาถอยก็มีเสียงเซ็นเซอร์ เตือนเนาะด้านท้ายนี่โครงสร้างสวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะใครสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะเข้ามาดูตัวรถได้เข้ามาทดลองขับได้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะยกหูโทรหาสอบถามได้คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะภายในมาดูภายในดีกว่าภายในเนี่ยเบาะเนี่ยรุ่นเนี้ยปี 2021 ทำมาเป็นแบบเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมากๆเลยค่ะนะคะภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดได้ง่ายนะคะแล้วก็ในเรื่องของออปชั่นความปลอดภัยก็ให้ถุงลมนิรภัยมา7ใบโครงสร้างนะคะตัวรถนะคะของ Altis เนี่ย แข็งแกร่งเพิ่มขึ้น นี่ เหมาะกับแบบไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็คันนี้ก็เพิ่มแบบคิ้วขอบโครเมียมให้ดูแบบมีอะไรอะไรเข้ามาให้ดูเหมือนแบบสไตล์หรูหราค่ะที่เปิดด้านนอกนะคะก็ได้เป็นแบบ โครเมียมได้กุญแจอัจฉริยะด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะนี่ให้ดูด้านในอ่ะน้ำหนึ่งขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนนะคะพี่ๆค่ะกุญแจนะคะเขาก็จะได้แบบนี้นะสามารถเปิดท้ายตรงด้านท้ายได้แล้วก็สามารถเปิดท้ายจากกุญแจได้หรือเปิดจากตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะด้านข้างคนขับภายในนะคะเพิ่มความสปอร์ตหรูหรานะคะคุมโทนเป็นแบบว่าสีดำเลยนะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะหน้าจอก็เพิ่มเข้ามานะนี่อ่ะเดี๋ยวหนึ่งลอง กดสตาร์ทรถนะคะได้เป็นแบบ push start นะคะเครื่องเสียงรองรับ CD FM AM ค่ะนะคะคันนี้ก็เป็นเกียร์ มันเป็นเกียร์อัตโนมัติอยู่แล้วนะตัวนี้มีช่องใส่แก้วน้ำค่ะพี่ๆค่ะตรงด้านข้าง อ่ะนี่ ภายในกว้างนั่งสบายนะคะคอนโซลด้านหน้าก็ปรับโฉมใหม่เลยให้ลุคดูดีขึ้นคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 146,915 โลไมล์ 140,000 โลก็ถือว่าระยะทางนะคะก็เหมาะสมค่ะเป็นรถผ่านการใช้งานเนาะพี่ๆค่ะเราดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะนะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะก็ใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เข้ามานะอ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะพี่ๆค่ะนะคะ คันนี้นะคะพาดูโครงสร้างอย่างที่หนึ่งบอกเนาะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน คันนี้นะคะรถเข้าใหม่ รอการปรับสภาพ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันจะบอกว่าคันนี้นะคะขนาดยังไม่ได้แบบล้างทำความสะอาดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะยังดูสภาพสวยดูดีอยู่เลยนะคะด้านข้างเบ้าโช้คเห็นไหมรอยเมคอัพต่างๆนะคะพวกตัวน็อตต่างๆค่ะ นี่ให้ดูด้านข้างไฟด้านหน้าไฟเดิมจากโรงงานนะคะ คานด้านหน้า คานหม้อน้ำนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ นี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ เป็นตา toyota ฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะนะคะ สภาพเดิมสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ มีให้ครบเลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะคะ 500,000 กับอีก 9,000 บาทค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ก็คันนี้นะผ่อนเริ่มต้นค่ะพี่ๆค่ะจะผ่อนอยู่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 จะอยู่ประมาณ 8,800 8,900 ดอกเบี้ยพิเศษนะคะเครดิตดีนะคะก็ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 2.39 ค่ะพี่ๆค่ะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะใครสนใจคันนี้ค่ะกับ Toyota Altis นะคะ 1.6 G นะคะตัวโฉม All New ปี 2021 ไมล์ 140,000 โลค่ะการันตีสภาพเดิมเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะพารับชมรถเข้าใหม่กันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางเพชรยนต์ด้วยนะคะพี่ๆจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่รถสวยที่ปรับสภาพแล้วนะคะก็เข้ามาดูนะคะเข้ามาทดลองขับได้แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะยกหูโทรหาสอบถามกับทางแอดมินได้เลยค่ะนะคะหรือว่าสามารถเข้ามาดูได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ